ไงบุญเป็นเธอบุ๋นเปรม
บุญ คือบุ๋นเปรมเป็นคู่ที่ตอนแรกอ่ะเป็นคู่รองที่ฉันรู้สึกว่า เออตอนแรกที่จะไปทำสกู๊ปด้ายแดงเนี่ยนะวันแรกที่ได้ไปทำเนี่ยนะ มันเป็นวันตรุษจีน
อ่า
เออซึ่งไปทำวันนั้นนะมันมีทั้งหมดสองคู่ใช่ไหมก็คือ โอมกับฟุกแล้วก็บุญกับเปรม
บุญกับเปรม
ซึ่งฉันน่ะรู้จักผู้จัดการของโอม
อ่าฉันจะ
เออแล้วก็แล้วเออแล้วก็น้องฟุกอะก็เป็นคนที่ฉันสนิทสนมคือเคยสัมภาษณ์น้องเพราะว่าน้องคือเคยเล่นละครที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า
เออ
เออไปแล้วก็คือมีความแบบว่าเอ็นดูสองคนนั้นเพราะว่าแกเข้าใจใช่ปะว่าเราถ้าเราสนิทกับคนไหนเราจะมีความเข้าหาเด็กคนนั้นมากกว่า
อ่ะถูกต้อง
เออฉันก็มีความแบบว่าเออแบบจะไปแบบนู่นอีอะกับเด็กสองคนนั้นแต่ปรากฏว่าแกวันที่ฉันไปเว้ย บุ๋นเปรมน่ารักมาก แกวันนั้นบุ๋นเปรมน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักแย่งซีนอะน่ารักแย่งซีนยายโอมไปเลยเว้ยยายโอมยายฟุกไปเลยแต่ยายโอมยายฟุก
เธอไปมองบุญเปรมเลย
ก็คือน่ารักอยู่แล้วนะฮะ
เธอรู้จักแล้วเพราะโอมกับฟุกเธอรู้จักอยู่แล้วถูกปะล่ะ
ใช่คือโอมกับฟูรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าคือบุ๋นเปรมคือกลายเป็นแบบกลายเป็นเหมือนอีกคู่หนึ่งที่ทำให้กูมองอะคือตอนแรกกูไม่รู้จักกูก็เลยไม่ได้มองนึกออกไหมแต่พอแบบเออไปเจอแล้วแบบเฮ้ยแม่งน่ารักว่ะแล้วมันมีความแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่หลังห้องแต่งตัวเว้ยคือ
ว้าย ว้าย
อีห้องที่ฉันได้ไปอ่ะอีห้องที่ฉันได้ไปอ่ะมันเป็นห้องชั้นบนของเซ็นทรัลอัมบาซี
อ่า
ซึ่งมันอยู่อีห้องตรงข้างหลังโรงหนังสือแกนึกออกใช่ปะ
นึกออก ออก
เออแล้วอีห้องนั้นมันจะเป็นห้องแบบลึกลับมากซึ่งบุ๋นเปรมนางมีความอีอาอีอาอีอากันอยู่หลังกล้อง
อ่า
อันนี้พูดจริงๆอันเนี้ยคือไม่รู้ว่าน้องทำให้กูเห็นหรือเปล่าหรือว่ากูไปเห็นเองนึกออกมาแต่กูว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงที่น้องทำแล้วก็น้องแบบ จริงๆแกนางมีความแบบนางมีความเล่นหยอกล้อกัน
จริงเหรอ นางดอกหลอนางเป็นเพื่อนพี่น้องกันเธออย่าคิดมาก
เอ อ
เด็กผู้ชายก็กอดคอได้โอบเอวกันได้
ใช่ไงหมาย หมายถึงว่านางเป็นพี่น้องกันกูไม่ได้บอกว่านางจูบกัน บอกว่านางแบบอีอะกันนางมีความแบบจับเส้นผมนางมีความแบบเออจับเสื้อให้กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ จับเส้นผมกูเลยแล้วก็ถอนงอกกูหนึ่งเส้นบอกว่าพี่ผมคันนะผมออก
ไม่น่าใช่